บทท่านได้นอนห่วมห้องยาเอ้ยปากวาสูบท่านมีความหูยาหาผ่านคลองเมืองนี่คือคำาบรานเล่าที่เอ้ยไว้หลายพันปีพอถาเฮาบ่มีความหูในคะแนนการใดหนึ่งเขาจะนำเอาความลมเลวและความผิดหวังมาสู่ปวงสนดังคำสุภาษิตท,ที่ท่านใกล้ซ้อนได้เขียนไว้ว่า เาบวมา,ามารฝากอนาคตไว้กับคนบ่มีความหูการแสดงสปิริตของผู้นำองค์กรแมม้ีความสำคัญหลายโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นและประเทศเกาหลีซึ่งได้คานิยมว่ามีความสปิริตสูงที่สุดในโลกพวกเขาจะเห็นเป็นข่าวก็คือถ้าเฮตุบุไรก็ลาออกเปิดโอกาสให้คนที่มีความหูความสามารถพร้อม เพื่อนำพาอนาคตของประเทศศาสตรมีแนวคิดส่วนร่วมเม็นสุดหยอดลาสุดก็ปรากฏเป็นข่าวประธานเตบานแห่งประเทศเวียดนามก็ตัดสินใจล่าออกลังไดเป็นที่สองของการแข่งขันในซูซูกิครับ0อ0พที่ประเทศสิงคโปร์งึดคือกันทั้งที่ใดที่สองก็ล่าออกทั้งที่ผลงานของเวียดนามบ่ได้น่อยนะ้าทีมศาสตร์ดในโลก เพียงแต่ผ่าทาเสียให้ไทย2อศูนย์เนื่องจากเกมการลินระวางไทยกับเวียดนามแม้มีความหวุนวายต่างฝ่ายต่างใส่อารมณ์ทับเวียดนามเลยเสียสมาธิและผ่าทาเสแซมให้กับประเทศไทยและต้องยอมหับการลินของทีมศาสตร์ไทยที่มีผลงานเหนือกว่าและวางเกมในสนามได้เป็นเลิศจึงสามารถหาาิเอาแซม สุสกิรับสองพันร้ามาเป็นเจ้าของหวมแสดงความยินดีนําทีมศาต์ไทยส่วนทีมศาต์เวียดนามและสามารถญาติได้ที่สองห้องแซมแต่ประธานสาพันธ์เตบนันเวียดนามก็ตัดชินใจลาออดอันนี้มันสุดยอดอีหลีถึงเมนจะเลวันละตื่มอีกปีหนึ่งแต่เพิ่นก็ไปก่อนเปิดทางให้คนที่เก่งให้คนทีมมีความสามารถมาพัฒนา โดยเหตุน,นี้เองวงการเต้าบานของเวียดนามจึงมีการพัฒนาอย่างกระโดดขันหย่อนคนเวียดนามเห็นประโยชน์ส่วนร่วมเป็นหลักบ่มีสูตรคิดไลบ่มีสูตรบางเหลขกให้แก่เห็ดบบได้ก็คือล่าออกการปฏิบัติก็ง่ายๆเข้าใจบริหนาเห็ดบบได้ก็คือออกส่วนประเทศเฮาเองก็มีรายงานข่าวดีข่าวที่สองวันที่เจ็ เดือนหนึ่งปี2 0 2 2ลาวนิวส์ก็ได้รายงานสาพันธ์บันเตะก็ได้อนุญาตให้คู่ฝึกเซวาลไลได้พักผ่อนเนื่องจากว่าผู้กเกี่ยวได้ปฏิบัติหน้าที่มาดนเป็นครูฝึกสั้นสาต์สิงคโปร์ปิดฉากตำนานอันยิ่งใหญ่ในฤดูกาลคุมทีมศาสตร์ขาดว่าสนะเกือบโบมีและได้ซูนคะแนนในเวทีซูซูกิขับ2 0 0ที่ประเทศสิงคโปร์นี่ ถือเป็นนิมิตไม้อันดีที่จะทดลองซิมเบียเยอรมันไมเคิลไวยในวัย56ปีและเส้นสัญญาจนถึงปี2,004ส่วนประวัติโยของเพิ่นโกบรรมดาเคยพาทีมศาสตร์ฟิลิปปินส์ขวาแสมในปี2013และคุมทีมศาสตร์มองกโกลีหลังจากนั้นจึงหันโตมาเป็นผู้สนับสนุนการเตบานที่ประเทศ มงโกลีผลงานที่ผ่านมากก็ประจักษ์ตาในเวทีนี้ไมเคิลไวส์ต้องได้พิสูจน์เพราะว่าไมเคิลไวส์เป็นตัวแทนคนที่มีคุณภาพจากยุโรปเปรียบได้เบียสันเลิศจากเยอรมันต้องพิสูจน์และสาางผลงานให้เศร้าเล่าได้ประจักษ์ไมเคิลไวส์ต้องพิสูจน์ตัวเอง ในเวทีบานเตซิงแซมอาซียที่ประเทศอ,อุเบกิสถานที่จะจัดขึ้นในปี2 0 2 2นี้โดยเล่าถูกจัดในกลุ่มเจซึ่งประกอบมีทีมสร้างสา์ไทยเจ้าของแซมอาเซียนซูซูกิคัพ2 0 0และเซ์เหลืองมาเลเซียมองโกเลียและก็เลาวเองส่วนผลงานการพบกันที่ผ่านมาลาวเองเสียให้ไทยมาหมาด และเสียหายมาเลเซียหมัดมาดสวนว่ามองโกลีเราเองก็เคยชนะมงโกีถึง40ถล่มมงโกลีค่าบานเอาละบาทนี้โคดก็คุณภาพดีจากยุโรปและนักเตะก็คุณภาพดีโดยเฉพาะบิลลี่เกตแก้วเป็นนักเตะที่ติดอันดับโลกและมีค่าโตสูงถึง 5แสนยูโรต่อปีนอกจากนี้ยังมีเหล่าซุปเปอร์สตาร์เลา่าบอกว่าจะเป็นสุอภร์ตวงเชียงคำพุทธไซโคเจริญเกตแก้วซักดาและนักเตะผู้มีซีมือคนอืน่นๆที่เป็นดาวดังในไทยลีกข่าพเจ้าเสื้อมันว่าแฟนบานลา่ายังคงคอยใส่สนะอันยิ่งใหญ่ของพวกทาน หลังจากที่บรรดาแฟนบาลข้อหักในเวทีซูซูกิครับ2 0 0และพวกเขาจะกลับมาเสียพวกเจ้าอีกครั้งเพื่อสร้างประวัติศาสตร์สร้างตำนานห่วมกันขอสมเซยสหพันธ์บานเตะเล่าที่ตัดสินใจปลดตำแหน่งและเปลี่ยนแปลงการคุ้มทีมศาสตร์เล่าและเห็นได้ถึงความผิดพลาดพวกเขาแฟนบานเล่าจะบเบา ถึงอดีตอีกต่อไปเพราะมันเป็นสิ่งที่แก้ไขบได้แต่ว่าอดีตเรานั้นมันเป็นสิ่งที่ย่างยืนและสามารถถอดถอนบเทเรียนว่าอันใดผิดพลาดอันใดบ่ผิดพลาดพวกเขาอยากเห็นทีมศาสตร์เล่ากลับมามีสื่อเสียงคือดังในซีเกม2 0 1 0ที่เล่าเป็นเจ้าภาพและทีมศาสตร์เล่าโดยเฉพาะสโมสรลานสาง เคยเอาชนะทีมบุรีรัมย์อยู่ในเต็ดถึง1ประตูต่อศูนย์ที่เวียงจันทร์ซึ่งเป็นตำนานที่คนเล่าจดจำถึงความสามารถของนักเตะเล่าขางหนึ่งเคยเอาชนะทีมระดับโลกใดทีมงานสักจึกชาแนลขออวยพรให้ประธานสาพันธ์บานเตะเล่าครูฝึกนักเตะและสตาฟโค้ชทั้งหลาย จงประสบพลนสำเร็จในเวทีอาเซียนคัพและบานเตซิงแซมอาซีขอให้พวกท่านจงประสบพลนสำเร็จในนาทีการงานขอให้พวกท่านเต่าร่วมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวห่วมสางประวัติศาสตร์ญาาดได้ไซสัสะนะให้คนเล่าได้ฮู้คำว่าไซสัสะนะนำเขาแด่เพราะแฟนบานเล่ายังบ่เคยมียังบ่เคยซึนสม้ม คำว่าแซมในเวทีระดับสากลพวกเข้าผู้ดีว่าทุกท่านได้ทุ่มเทสุดความสามารถแต่ว่าเ้าก็คงค่อยแซมอยากให้พวกท่านสร้างประวัติศาสตร์หนาไม่จะเห็ดให้แฟนบานเล่ากลับมากคือคืนพวกเข้าแฟนบานเล่าเจ็ดล้านดวงจิตใจฝากคมหวังไหวน้ำคุณพ้นนักเตะเล่า ขอให้พวกเจา้าจงสามารถพิสิทธิ์ไชชนะและนำเอาผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่มาสูบ่บานเกิดเมืองนอนมาสู่มัตุภูมิมาสู่แผ่นดินล้านสร้างพวกเขาขอเป็นกำลังใจและยังล่อคอยความสำเร็จของทานและทองเข็นใจตลอดเวลาว่าล่าสู้สูเล่าสู้ๆู สกิกชาแน,นลไห้เซียงภาษาลาว